สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณ KruKrit นะครับ กับการเรียนรู้แบบฝึกหัด บทที่ สิบเอ็ด การวัดความยาว แบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดสี่ การวัดความยาวเป็นเซนติเมตร สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป หนึ่ง จัดทำโดยคุณ KruKrit ครูจิรวัฒน์ล่าชมพู โรงเรียนอนุบาลระยองครับ เด็กๆครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวที่มีหน่วยเป็นมาตรฐานนะครับ ซึ่งปกติที่ผ่านมานั้นเราจะรู้จักเครื่องมือที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน แต่อาศัยหน่วยกลางในการวัดนะครับ ในแบบฝึกหัดครั้งนี้นะครับ จะเป็นการใช้หน่วยวัดที่เป็นหน่วยมาตรฐานนะครับ ได้แก่ไม้เมตร เด็กๆเคยเห็นไหมครับ ไม้บรรทัด เชื่อว่าเด็กๆต้องรู้จักแน่นอน เพราะเป็นสิ่งที่เด็กๆใช้อยู่เป็นประจำนะครับ สายวัดตัวใช้สำหรับวัดรอบตัวในการตัดชุดเสื้อผ้านะครับ และสายวัดชนิดตลับเมตรนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ในงานช่างนะครับ เพื่อวัดพื้นที่ต่างๆ ดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดเหล่านี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้การวัดความยาวที่มีหน่วยมาตรฐานนั่นเอง เราไปดูตัวอย่างของการวัดโดยใช้ไม้บรรทัดเป็นหน่วยมาตรฐานนะครับ เด็กๆลองหยิบไม้บรรทัดของตนเองมาดูด้วยนะครับ และวันนี้เด็กๆต้องใช้ไม้บรรทัดในการเรียนรู้ด้วย ถ้าใครยังไม่มีไม้บรรทัดนะครับ คุณครูยังไม่แนะนำให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในครั้งนี้นะครับ ให้เด็กๆเตรียมหาไม้บรรทัดมาเรียนพร้อมกับทำแบบฝึกหัดในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ เด็กๆหยิบไม้บรรทัดของเด็กๆมาดูสิครับว่าไม้บรรทัดของเด็กๆนั้นจะมีอยู่สองด้านที่มีตัวเลขกำกับเอาไว้ ด้านหนึ่งนะครับจะมีตัวเลขกำกับเอาไว้หลายจำนวนด้วยกัน เราเรียกด้านนี้ว่าด้านที่เป็นหน่วยวัดเซนติเมตรนะครับ มีอักษรย่อ สมจุด กับอีกด้านหนึ่งจะมีระยะของการวัดยาวกว่าด้านที่เป็นเซนติเมตร เราเรียกด้านนี้ว่ามีหน่วยวัดเป็นนิ้วนะครับ ดังนั้นในการอ่านค่าจากไม้บรรทัดที่เด็กๆมี เราจะอ่านค่าหน่วยของการวัดความยาว เป็นจำนวนหน่วยตามหมายเลขที่กำกับไว้ในไม้บรรทัดนะครับ เช่น หนึ่ง เซนติเมตร สอง เซนติเมตร สาม เซนติเมตร ตามลำดับอ่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงความยาวของไม้บรรทัดที่เรามีอยู่นั้นๆ และในด้านที่เป็นนิ้วก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะอ่านหน่วยของการวัดเป็นนิ้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้ว สาม นิ้ว ตามลำดับไปจนถึงความยาวของไม้บรรทัดที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งไม้บรรทัดที่เด็กๆมีอยู่บางคนอาจจะมีความยาวแค่ แปด นิ้วหรือ ยี่สิบ เซนติเมตร แต่บางคนอาจจะมีความยาวมากกว่านี้ก็ได้นะครับ จากตัวอย่างนี้เป็นการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะครับ ในการวัดความยาวนั้นเด็กๆจะต้องนำอุปกรณ์ที่จะนำมาวัดวางไว้จุดเริ่มต้นที่ตำแหน่ง ศูนย์ เซนติเมตร ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการวางอุปกรณ์ที่เราจะวัดนั้นเด็กๆจะต้องเอาปลายด้านใดด้านหนึ่งนะครับ วางไว้ในตำแหน่ง ศูนย์ เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วเริ่มอ่านหน่วยของการวัดความยาวตามลำดับนะครับ ตามหมายเลข จากตัวอย่างนี้เราบอกได้ว่าความยาวของดินสอเท่ากับ หก ช่องหรือ หก เซนติเมตร ดังนั้นดินสอยาว หก เซนติเมตร หรือเขียนอักษรย่อได้ว่า หก ซมจุด ซึ่งอ่านว่า หก เซนติเมตร เช่นเดียวกัน ถ้าเราจะวัดความสูง เราก็จะต้องนำอุปกรณ์ที่จะทำการวัดวางไว้จุดเริ่มต้นที่เลข ศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการวัดด้วยไม้บรรทัดนั้นเด็กๆจะต้องนำอุปกรณ์ที่จะทำการวัดวางไว้จุดเริ่มต้นที่เลข ศูนย์ เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปดูความสูงของอุปกรณ์ที่เราวัดนั้นว่ามีความสูงเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ขวดพริกไทยสูง เจ็ด เซนติเมตร หรือเขียนเป็นรูปย่อได้ว่า เจ็ด ซม จุด ซึ่งอ่านได้ว่า เจ็ด เซนติเมตร แบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบเก้า ข้อ หนึ่ง เติมคำตอบ จากรูปไม้บรรทัดเด็กๆดูสิครับว่าเราวัดความยาวของสิ่งของต่างๆได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ และเด็กๆสังเกตดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการวัดนั้นจะต้องวางไว้จุดเริ่มต้นคือเลขอะไรนะครับ เลขศูนย์ถูกต้องนะครับ ตะเกียบมีความยาวเด็กๆสังเกตดูสิครับว่ามีความยาวเท่าไหร่นะครับ ตรงกับหมายเลข สิบสอง ดังนั้นมีความยาวเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร เด็กๆเขียนหมายเลขกำกับไว้ที่ปลายของตะเกียบด้วยนะครับ คลิปหนีบกระดาษมีความยาวเท่ากับกี่เซนติเมตรนะครับเด็กๆ คำตอบคือ สาม เซนติเมตร สีเทียนมีความยาวกี่เซนติเมตรนะครับเด็กๆ คำตอบคือ หก เซนติเมตร และหวีมีความยาวกี่เซนติเมตรนะครับ คำตอบคือ เจ็ด เซนติเมตร เด็กๆเขียนหมายเลขกำกับไว้ด้วย จากความยาวทั้งหมดที่วัดด้วยไม้บรรทัดนะครับ คำถามข้อแรก ตะเกียบยาวกี่เซนติเมตรนะครับ คำตอบคือ สิบสอง เซนติเมตร คลิปหนีบกระดาษยาวกี่เซนติเมตรนะครับ คำตอบคือ สาม เซนติเมตร สีเทียนยาวกี่เซนติเมตร คำตอบคือ หก เซนติเมตร และหวียาวกี่เซนติเมตร คำตอบคือ เจ็ด เซนติเมตร สิ่งใดยาวที่สุดและยาวกี่เซนติเมตร จากภาพคืออะไรนะครับเด็กๆ ตะเกียบถูกไหมครับ ยาวที่สุดและยาว สิบสอง เซนติเมตร คำถามสุดท้าย สิ่งใดสั้นที่สุดและยาวกี่เซนติเมตร คำตอบคือ คลิปหนีบกระดาษ สั้นที่สุด ยาว สาม เซนติเมตร ยากไหมครับเด็กๆ อย่าลืมนะครับ ในการวัดด้วยไม้บรรทัดนั้นเด็กๆจะต้องนำอุปกรณ์หรือสิ่งของที่จะใช้ในการวัดวางไว้จุดเริ่มต้นที่เลข ศูนย์ เท่านั้นนะครับ ข้อสอง เติมคำตอบ จากภาพแรกเด็กๆสังเกตดูสิครับว่าตะปูยาวกี่เซนติเมตร คำตอบคือ ห้า เซนติเมตร หรือเขียนรูปย่อเป็น ห้า ซมจุด ซึ่งอ่านได้ว่า ห้า เซนติเมตร เช่นเดียวกัน และปากกาเคมียาวกี่เซนติเมตรนะครับ จากภาพปากกาเคมียาว สิบสอง เซนติเมตร หรือเขียนรูปย่อเป็น สิบสอง ซมจุด หรืออ่านได้ว่า สิบสอง เซนติเมตร ข้อสาม วัดและบอกความยาว คราวนี้ให้เด็กๆนำไม้บรรทัดของเด็กๆไปวางทาบลงในแบบฝึกหัด อย่าลืมจุดเริ่มต้นที่เราจะวัดส้อมจิ้มผลไม้ยาวกี่เซนติเมตรนั้น เด็กๆจะต้องให้ไม้บรรทัดวางไว้จุดเริ่มต้นที่เลขอะไรนะครับ ถูกต้องนะครับ วางไว้ที่เลขศูนย์นะครับ แล้วเด็กๆสังเกตดูสิครับว่าความยาวของส้อมจิ้มนั้นมีความยาวเท่าไหร่นะครับ วัดเสร็จหรือยังครับเด็กๆ เรามาดูเฉลยกันนะครับ ถ้าเด็กๆวัดได้ถูกต้องจะต้องวัดส้อมจิ้มผลไม้ยาว แปด เซนติเมตรครับ ข้อต่อไปเด็กๆนำไม้บรรทัดของเด็กๆไปวัดไม้จิ้มฟันยาวกี่เซนติเมตรนะครับ เอาไม้บรรทัดไปวางทาบก่อนนะครับ อย่าลืมจุดเริ่มต้นของไม้บรรทัดต้องเริ่มที่เลขศูนย์นะครับ และได้ความยาวของไม้จิ้มฟันกี่เซนติเมตรนะครับ เด็กๆวัดเสร็จหรือยังครับ คำตอบคือ ห้า เซนติเมตร สุดท้ายเด็กๆนำไม้บรรทัดของเด็กๆไปวางทาบนะครับที่กิ๊บติดผม อย่าลืมจุดเริ่มต้นของไม้บรรทัดเด็กๆจะต้องเริ่มต้นที่เลขอะไรนะครับ คำตอบคือเลขศูนย์และกิ๊บติดผมยาวกี่เซนติเมตรนะครับ เด็กๆวัดเสร็จหรือยังครับ คำตอบคือ กิ๊บติดผมยาว หก เซนติเมตร เด็กๆวัดได้ถูกต้องตรงกับที่เฉลยหรือไม่ครับ ถ้าถูกต้องตรงกับที่เฉลยเด็กๆเก่งมากครับ แปลว่าเด็กๆวัด ไม้ แปลว่าเด็กๆวัดความยาวโดยใช้ไม้บรรทัดได้ถูกต้อง ข้อสี่ เติมคำตอบ ภาพแรกขวดหมึกสูงกี่เซนติเมตรนะครับ เด็กๆสังเกตดูสิครับว่าจุดเริ่มต้น เราจะนำขวดหมึกมาวางไว้ให้ตรงกับตำแหน่งเลขศูนย์ของไม้บรรทัดก่อนนะครับ โดยวางไม้บรรทัดไว้ในแนวตั้ง และเราสามารถวัดความสูงของขวดหมึกได้กี่เซนติเมตรนะครับ คำตอบคือ แปด เซนติเมตร เช่นเดียวกันตุ๊กตาหมีสูงกี่เซนติเมตรนะครับ คำตอบคือ สิบ เซนติเมตร ข้อห้า วัดและบอกความสูง คราวนี้เด็กๆนำไม้บรรทัดของเด็กๆไปวางทาบตามรูปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ จุดเริ่มต้นต้องตรงกับเลขศูนย์ของไม้บรรทัดและวางไม้บรรทัดในแนวตั้งนะครับ เด็กๆวัดขวดสีส้มมีความสูงกี่เซนติเมตรนะครับ คำตอบคือ หก เซนติเมตร ขวดสีน้ำเงิน เด็กๆเอาไม้บรรทัดไปวางทาบก่อนนะครับ และลองวัดความสูงของขวดดูสิครับ เด็กๆวัดได้กี่เซนติเมตรนะครับ คำตอบคือ ห้า เซนติเมตร และขวดใบสุดท้ายขวดสีชมพูล่ะครับ เด็กๆวัดความสูงได้กี่เซนติเมตรนะครับ วัดเสร็จแล้วหรือยังเอ่ย คำตอบคือ แปด เซนติเมตร เด็กๆวัดได้ตรงกับที่เฉลยไหมครับ ถ้าเด็กๆวัดได้ตรงแสดงว่าเด็กๆใช้ไม้บรรทัดวัดความสูงได้ถูกต้อง เก่งมากครับ แล้วอย่าลืมหมั่นทบทวนบ่อยๆ พบกันใหม่กับแบบฝึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ